สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยแอดเปิ้ลงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 486 587 573 427 483 593 ชุด 2 ตัว 86 87 83 93 7327 ชุด 2 ตัวล่าง 38 18 28 94 84 86 หวยนางฟ้างวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 0 1 9 2 3 4 เลขชุดคู่โต๊ดบนล่าง 02 03 04 12 13 14 92 93 94 เลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 2 ตัว 58 เลขเด่นงวดวันที่ 16 ธันวาคมให้เด่น 8 กับ 9 ชุด 2 ตัว 81 86 87 91น่าจะเป็น 96 นะครับแต่ดูเหมือนกับเลข 5 เป็น 95 หรือ 96 นี่แหละครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 97 เน้น 80 90 คนสุรินทร์งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 510 505 059 465 ชุด 2 ตัว 10 05 59 65 ชุด 2 ตัวล่าง 25 29 53 58 78 79 86 89 อาจารย์ฐาพารวย งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 0 2 8 ชุด 2 ตัว 2882 0220 ให้เด่นบน 2 ชุด 2 ตัวล่าง 05 50 02 20 15 51 63 62 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ